สามสิบ เบเบชิวๆลดความอ้วน อะไรเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
กางเกงขาสั้นจุง
ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็
จะโดนด่าปะวะ
กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
อื ม หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด
บางคนทำไม่ต้องใส่หมวก
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
สิบสี่ หกสิบ
บางคนหน้าตาก็ไม่ให้แต่ว่าใส่ไว้แล้วให้มันดูสกา เพื่อนผมเขาก็ถักเดดร็อก
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า หก
มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
มันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยามันบอกว่ารัสต้ากลัวภรรยากันทุกคน
ทำไมต้องเข้ามาตอนกูกระโดดตบด้วยวะ หมาเห่าเลยนะทุกครั้งที่กระโดดตบ
ให้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดครับคนของคนที่ไม่เข้าใจ
เอ้ยขอบคุณหนึ่งผลไม้ค่ะ
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ
สวัสดี
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไร
สวัสดีล็อกสตาร์
หรือว่าสกา
เหนื่อยแต่ก็งั้นๆน่ะ มาอีกห้าสิบก็งั้นๆน่ะยังไม่เหนื่อยหรอก ปิ๊บ มันแพงไม่มีใครกดหรอกตั้งห้าสิบ สิบหนึ่งก็ร้อยแล้ว
ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเลเก้บางคนก็เรียกสกากระโดด
พี่แค่คิดค่ะเขาเรียกสกาหรือว่าแรเก้
เฮ้นี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้
สวัสดีดีเจแพลวนะฮะลงแล้วเหรอ น้องแพลวซิงนะฮะ ซิงเหมือนพี่เลยค่ะ สวัสดี user ห้องน้องแพลวด้วยนะฮะน้องแพลวซิงนะคะโดนัทก็ซิงเหมือนกัน ความรักก็เช่นกัน ดีครับสวัสดีพี่หนู เอาเป็นนึงเหนื่อย ปากดีนะน่ะเราอ่ะ ดีนะไม่มีหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
แต่กี้พี่เคให้โดดฮะ พี่โจ๊กไมลั่นน่ะ สายตูดคืออะไรอยากรู้ก็ลองกดดูดิ ไม่รู้จักสายตูดเหรอ เพื่อนกูรู้จักดี <laughs> สายเพื่อไม่รู้ก็อยากสายสายมันทำให้อารมณ์ดีนะเว้ยการสายตูดอะสมมติมีคนเครียดเครียดอยู่หนึ่งคนกำลังกำลังคุยเออกำลังเครียดเครียดกำลังร้องไห้แล้วมึงไปยืนสายตูดหน้าเพื่อนเพื่อนจะรู้สึกดีขึ้นขึ้นมาทันที อันนี้เป็นพิสูจน์มาแล้ว รีวิวให้ดูหน่อยวันนั้นก็รีวิวไปแล้วว่า จริงๆยืนยัน <laughs> วันนั้นเพื่อนวันนั้นดากิกำลังเครียดอยู่เว้ย เราก็เดินไปข้างหน้าแม่งกำลังเครียดเหมือนจะร้องไห้กำลังเซ็งอะไรสักอย่าง เดินไปปุ๊บ คือคนเครียดๆอยู่อะแล้วก็แบบนั่นนึงกางเกงขาสั้นเอามาเนี่ย แล้วแบบ มึงมึง มึงเป็นไรแล้วแบบมึงมึงมึงดูกูไม่ต้องเครียด <laughs> แล้วก็แบบสายตูด น่ารักจะตาย <laughs> น่ารัก ก็คือแม่งกำลังเครียดกันอยู่ใคร หวัดดีแบ็ค ใช่ไหม ถูกต้อง แล้วใครหวัดดีเราอีก สวัสดี อะไรอ่ะเฮด เห็นดิทำไมจะไม่เห็น เอ้ยแบ็คว่าไหนจะมาเป็น วี ไอ พี เราอ่ะ นี่เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นทุกวันแล้วเหรอเรา วันเกิดเนี่ยแม่งตอบสองแบ็คเลย อีกแบ็คหนึ่งบอกว่าจะมากด วี แล้วก็กดทะลุ ไม่มีชื่อแบ็คสองคนงั้นจะเรียกอีกแบ็คว่าสี่บาทแล้วกันนะ ต้มรักเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยโอ้ยชอบอีเฮียนี่เต้นมากเลยอะ ไม่ไม่ ก็ตอบได้ว่าแกคือแบบ เข้าเข้าเข้ามาดูเราอะแบ็ค ใช่อีกแบ็คหนึ่งจะกด วี บวกทะลุเลย <laughs> แล้ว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 มันเป็น เอ้ย ตอนนี้มอดมอดอยู่ห้องเราว่าบอลเออจะบอกว่าเรื่องแคปอะ ตอนนี้มอดทุกคนกำลังแพ้แล้วนะเว้ยเราแคปเร็วกว่ามอดอีก ท่านท่านนายอยากชนะนายต้องแคปให้เร็วกว่าเราต้องสวยด้วย
ไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็
ทำไมหรอ
หลายปีเช้านี้นึก
โอ้ยเป็นเพลงที่แบบว่าเพราะเนาะ เร็กเก้สกาอะไรเนี่ย มันใช่อ่ะ
ดูสิพอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทย
ลงห้องเล็กแป๊บนะจัด แอล โอ แอล ก่อนฉันเพิ่งแบบ วี ไอ พี แคปดีกว่า มันคราวนี้มึงแย่งแคปกันเลยนะ แคปจะแคปต้องแคปให้สวยนะเว้ยถ้าไม่สวยไม่ผ่าน
ฝรั่งบอกตกใจแค่ของสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับมันกรุงถ้าเด็กชอบล็อกลุงนะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรี
เดี๋ยวมานะ ไปเลยไปไหนก็ไปเลย เชื่อ คนสวยอยู่แล้วกดกดไปไม่ไม่นะไม่ เราไม่ได้สวยนะ เราแค่ตาหลา ตาหลา
Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh. I wanna see where you are, show me. Yeah.
ปวดคอ ไปนอนแล้วเหรอไม่รู้
ฝรั่งละเสีย
ไม่ได้ตัวติดกันไม่ได้เป็นแฟนกันเด้อ ไม่รู้เหมือนกัน
คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้า
ถ้าเขามาดูก็เห็นเองแหละ ก็นั่นแหละไม่ได้เป็นแฟนกันไง ก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าคือเขามาในห้องเงี้ยเราก็รู้แต่ว่าเห็นแล้วบอกว่าเมาเข้ามาในห้องตอนแรกๆแล้วก็บอกว่าเมากำลังกลับบ้านเพื่อนมาส่ง รู้แค่เนี้ยรู้เท่ากับทุกคนในห้องเลย นี่คือ user หลับที่มาจากห้องน้องแพรวแล้วก็หลับ ไปไหนกันหมดแล้ว ชีวิตน่าเศร้า เราว่าเมื่อกี้พี่เคแม่งต้องอัดคลิปตอนเรากระโดดตบด้วยแน่ๆเลย มีความรู้สึก มีความรู้สึกเออเพิ่งนึกออก คนคนนี้เขาอัดทุกช็อตจริงๆ ไม่ว่าจะทำอะไร เออ เพราะว่ามันกดมาตั้งยี่สิบมันก็เป็นเวลาที่แบบสามารถจะอัดได้ช่วงหนึ่งอะตอนแรกกดสิบไงแล้วกดมายี่สิบเป็นสามสิบมันก็ต้องอัดได้ อืมดีนะไม่ส่งเพชรมา เต้นเลย